กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีนะคะ จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ยายจินก็จะเสร็จภารกิจ มาทำคลิปนะคะ ก็มีโอกาสมาทำคลิปนะคะ เพื่อจะนำเสนอ เอฟ ซี นะคะว่าวันนี้มีอะไรพิเศษพิเศษนะคะ จะได้นำเสนอกันนะคะ ค่ำคืนนี้นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ยายจินก็ถือโอกาสวันนี้แหละค่ะ เพราะยายจินก็ทำงานมาทั้งวันนะคะ ก็ถือโอกาส ตอนค่ำคืนนี้แหละค่ะนำเสนอนะคะ ทำที่บ้านยายจินเองนะคะว่า บรรยากาศเป็นยังไงนะคะ ในยุคโควิดนะคะ ก็ ดูเงียบๆนะคะ เพราะเป็นบ้านนอกนะคะ เงียบๆ ก็ไม่คึกคักเท่าไหร่นะคะ ยายจินก็จะนำเสนอไปดูว่า บ้านยายจินมีอะไรแปลกไปนะคะ มาอัปเดตกันนะคะว่าแสงสีเสียง สำหรับ คลิปของยายจินในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายจินทำคลิปต่อไปนะคะ เพราะยายจินก็นานๆที่จะมีโอกาสมาทำคลิปนะคะ วันนี้ยายจินก็ถอยขากล้องมานะคะ หนึ่งอันนะคะจำไม่ได้ละชื่ออะไรนะ ยี่ห้อ ยุงเต็งยังเต็งนี่แหละนะคะยังเต็นนะคะจำไม่ได้นะคะ ลูกสาวเขาสั่งมาให้นะคะ ก็เป็น จะต้อนรับเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะคะ ว่าปีใหม่นี้น่ะ เราจะเริ่มต้นทำสิ่งดีๆกันนะคะ คิดดีทำดีนะคะ พูดดีกันนะคะ ทำอะไรที่มันสร้างสรรค์แล้วก็จะลงใจนะคะ ยายจินก็คิดอะไรไม่ออกก็มานั่งทำคลิปให้มันเพลิดเพลินนะคะ ยายจินตาก็แลดูกลางถนนมั่งมีรถผ่านมาเขาก็เหลียวดูนะคะ ว่าบ้านยายจินมีอะไรนะคะ ที่จริงก็มีหลายอย่างนะคะ แต่เก็บไว้มั่งก็แล้วแล้วนะคะ เพราะว่ามัน สี่ทุ่มกว่าแล้วนะคะ ยายจินก็หนาวนะคะ วันนี้หนาวนะคะ เนี่ยยายจินก็ใส่หมวกมีตึ้งติ้งตึ้งติ้งนะคะ หน้าหนาวก็แต่งเครื่องแบบหน้าหนาวนะคะ เต็มยศเลยนะคะ ใส่เสื้อสีชมพูนะคะ สีชมพู pink color นะคะ ยายจินชอบดอกภาษาอังกฤษถูกมั่งผิดมั่งไม่ว่ากันนะคะ ผิดถูกเราก็พูดไปนะคะ เดี๋ยวไปเจอ ฝรั่งเข้ามา อย่างน้อยก็ได้สปีกกับเขาได้นะคะ รู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งก็ได้นะคะ ผ่านไปก็ พอได้นะคะ ผิดถูกก็มีมั่งนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาของเรานะคะ ยายจินก็แก่แล้วเรียนรู้กันไปนะคะ คุยกันไปสักพักเพราะว่ายายจิน ก็คิดถึงกันนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะคะ เอฟ ซี อย่าทิ้งกันนะคะ ไปด้วยกันนะคะยายจินทำมา หนึ่งปีนะคะ ก็ไม่ท้อนะคะ ผู้ติดตาม สองร้อยแปดสิบสี่ นี่นะคะ ไม่ท้อนะคะ ใจถึงนะถอยอุปกรณ์ออกมาเรื่อยนะคะ <laughs> ยายจิน ก็ใจมันรักนะคะ ชอบด้วยนะคะ ถึง สู้ สู้ยิบตานะคะ เออ กำลังใจมาเพิ่มทีละคนสองแข่งนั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 ่งนะคะ ก็บางคนก็ เอฟ ซี บางท่านก็ไม่ทิ้งนะคะ ก็ยังติดตามกันอยู่นะคะยายจินก็ไปติดตาม เอฟ ซี ของเราด้วยนะคะ คนที่มีช่องนะคะ อากาศเย็นนะคะ หายใจจะติดติดขัดขัดนะคะยายจินยังไม่อาบน้ำนะคะ เพราะว่า นั่งรอก่อนอาบน้ำก็นอนนะคะ ค่ำคืนนี้ก็อากาศเย็นเย็นนะคะ ก็คงประมาณ สิบสี่ องศานี่แหละ ก็หนาวอยู่ ตอนเย็นๆก็มีลมโชยมานะคะ หนาว นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ค่ำคืนนี้มีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรที่มันตื่นตาตื่นใจมาฝากแฟนคลับของยายจินนะคะ คิดว่า ยอดผู้ติดตามคงจะเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าอุตส่าห์ลงทุนนะคะ ไปหลายพันแล้วนะคะยายจิน เอาไปซื้อมาหมดเลยนะคะ ถอยมาจากร้านนะคะ มับแมบมับแมบเขาเรียกว่าไฟมับแมบไฟอะไรเราไปดูกันนะคะ ปีใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวยายจินยังต้องอวยพรก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูนะคะ อวยพร ปีใหม่แล้วอวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีความสุขกายสุขใจนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ อย่าทุกข์ อย่าจน อย่าเจ็บนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆ มีความสุขตลอดไปนะคะ ปีหกห้า จะเข้ามาแล้วนะคะ จะเข้ามาแล้วขอให้พบแต่สิ่งดีๆนะคะ เจอ คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ ยายจินก็พูดไม่ค่อยถูกนะคะเนาะ อืม ติดขัดด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนทั่วหน้ากันนะคะ สาธุขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ ขอให้ยอดซับปังๆกันนะคะยายจิน สองร้อยแปดสิบสี่นะคะ หนึ่งปีผ่านไป แต่ยายจินไม่เคยท้อเลยนะคะ อ่า สำหรับปีหกห้าที่จะถึงมานี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข รวยๆเฮงๆ มีความสุขสมหวังตลอดไปนะคะ สาธุนะคะ ยายจินก็คิดได้แค่นี้นะคะ อืมขอให้เจอกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่ยายจินโม้ไปเมื่อกี้มันมีอะไรกันนะคะ ไปดูกันเลยนะคะกลับกล้องก่อนนะคะ ไปกันนะคะไปกันช้าๆนะคะยายจินขออนุญาตนะคะ ยายจินก็ใช้เดี๋ยวก่อนยายจินซื้อมาใหม่นะเนี่ยปรับเอาขึ้นมาหน่อย ปรับขาขึ้นมาหน่อยนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าบ้านยายจินมีอะไรนะคะ ค่อยๆนำเสนอไปช้าๆนะคะยายจินปรับขากล้องก่อนนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเราเดินวนไปวนมานะคะ ยายจินก็จะทำคลิปต่อไปนะคะ ผิดพลาดประการใดยายจินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ มุมที่หนึ่งประตูบ้านนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกนะคะ ค่อยๆหมุนไปนะคะที่จริงยายจินไม่ต้องหมุนนะเพราะว่าขาตั้งกล้องตัวนี้มัน มันหมุนของมันเออยายจินก็ลืมไปขอโทษ เฮ้ยยายจินก็ลืมใช้อันเก่า อันนี้ซุ้มเคราฤาษีนะคะยายจิน ยายจินต้องปรับตรงไหนเนี่ย เออลืมไป ยายจินเพิ่งใช้ครั้งแรกนะคะ นี่ยายจินจะ slow life ให้ดูนะคะ แล้วยายจินก็จะ slow life ผิดพลาดประการใดยายจินก็ขออภัยด้วยยายจินเพิ่ง ใช้ครั้งแรกนะคะ นี่ใช้ไปไฟกระพริบนะคะ ยายจินก็อดใช้มือจับช่วยไม่ได้นะคะ นี่ไฟนะคะ ซุ้มเคราฤาษีนะคะ ดูบรรยากาศบ้านยายจินนะคะตอนค่ำคืนนี้นะคะ ยายจินเปิดไฟแสงสว่างนะคะ ต้นไม้นะคะ สวยงามนะคะ ยายจินต้องซูมมาเสียแล้ว ซูมมุมไกลให้ดูนะคะ เออมันไปไกลนะคะ อุ๊ยใกล้ไปเวียนหัวไหมขอโทษนะคะ เออโอเค ต้นไม้ยายจินเพิ่งเอามาตั้งนะคะ ยายจินก็ลืมตัวเพราะว่าเราเคยใช้ขาตั้งที่มันไม่ได้หมุนด้วยมือ ยี่ห้อนี้ยายจินก็บอกได้เลยว่าเพิ่งใช้นะคะ ยังตอบไม่ถูกว่าดีหรือไม่ดีเป็นยังไงคลิปหน้าจะนำเสนอใหม่นะคะ ก็รู้สึกมันจะง่ายขึ้นนะคะเราก็ลืมตัวนะคะชอบจับขากล้องหมุนไปหมุนมา ยายจินต้องหมุนช้าๆนะคะมุมนี้เคราฤาษีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกลางถนนกันด้วยนะคะ แต่ยายจินก็ต้องเดินดูหน่อย นี่ค่ำคืนนี้นะคะ ที่โรงเย็บผ้ายายจินก็ปิดไฟไปเสียแล้วนะคะ สวยงามนะคะ ดูยอดไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ต้นมะละกอยายจินเมื่อเช้ายายจินก็เอาไปแกงส้มนะคะ ต้นมะละกอต้นนี้แหละนี่ ฝาชียายจินว่าจะตัดทิ้งยายจินก็บอกไม่ต้องตัด นะคะ ไฟมันก็มับแมบมับแมบนะคะ นี่สวนหย่อมยายจินที่เคยนำเสนอไปนะคะ มุมนี้สวยงามนะคะเดี๋ยวยายจินถอยหน่อยถอยหน่อย ยายจินก็ชอบนะมันเป็นความสุขของยายจินเองนะคะ เพราะว่าเราทำงานเหนื่อยๆ เราก็มีอะไรของเราทำไปนะคะเพราะยายจินก็ เห็นคนอื่นเขาทำกันยายจินก็มาทำ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปให้ยายจินด้วยนะคะ เพราะยายจินก็มีความตั้งใจที่จะนำเสนอค่ำคืนนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่ หน้าโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนานะคะบอกพิกัดไปเลยนะคะ ร้านแพรวผ้าม่านนะคะอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ เดี๋ยวยายจินจะนำเสนอฝั่งโรงเรียนนะคะ ต้องซูมให้ดูหน่อย ป้ายโรงเรียนนะคะโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนานะคะ ยายจินก็จบที่โรงเรียนนี้แหละค่ะโรงเรียนเชียงกลางนะคะ หน้าบ้านยายจินเลย โรงเรียนนี้อยู่หน้าบ้านยายจินนะคะเดี๋ยวก่อน ขอโทษทียายจินก็ จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรา ไปดูตรงนั้นนะคะ ถนนสายนี้รู้สึกจะเงียบนะคะวันนี้ มันก็ไม่คึกคักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ยุคโควิดนะคะเขาจะกินกันอยู่ตามบ้านนะคะ รวมกันเราอยู่เมื่อก่อนนะคะรวมกันเราอยู่ แยกหมู่เราตายนะคะ ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ รวมกัน แยกกันเราอยู่รวมหมู่เราตายนะคะ เดี๋ยวจินก็ลืมไปนะคะค่อยๆหมุนไปนะคะ รถลาก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะคืนนี้เป็น บรรยากาศของอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านเรานะคะ อันนี้ก็คือโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนานะคะ หน้าบ้านยายจินเองนะคะ เนี่ยโรงเรียนนี้นะคะ ยายจินก็จะ เอ้ย เราไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวยายจินจะให้ไปดูที่ยายจินโม้ไปเมื่อกี้นะคะ มีอะไรเอ่ยที่บ้านยายจินเกิดขึ้น มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ สังเกตเห็นไหมคะ อย่าลืมตอบไปด้วยนะคะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจากที่ยายจินเคยนำเสนอไปนะคะ มับแมบมับแมบยายจินลงทุนนะคะนี่ ยายจิน ขอโทษนะใช้ไม่ค่อยเป็นเพิ่งหัดใช้ไอ้กล้องไอ้อะไรนะ ขาตั้งกล้องนะคะ บรรยากาศค่ำคืนนี้นะคะ ไฟมับมับแมบแมบอันนั้นร้านที่โอ้ยโทษโทษ ร้านแพรวผ้าม่านนะคะที่ยายจินทำงานอยู่นะคะช่วยลูกสาวทำนะคะ สนใจผ้าม่านนะคะ รวดเร็วทันใจนะคะ เราใช้อุปกรณ์อย่างดีในการทำนะคะ ผ้าเคมีเอ่ยอุปกรณ์โซ่ฟอกอย่างดีผ้าเคมี สาม เอ นะคะ เรามีบริษัทสังกัดของเรานะคะ เค วี Fabric นะคะ สนใจผ้าม่านนะคะสวยๆเข้าไปดูในเพจแฟนเพจ Facebook นะคะ ร้านแพรวผ้าม่านนะคะ อำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ มีเบอร์โทรด้วยนะคะ ติดต่อมาได้นะคะศูนย์ แปด สอง สาม แปด หนึ่ง หก หนึ่ง แปด แปดนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะศูนย์ แปด สอง สาม แปด หนึ่ง หก หนึ่ง แปด แปด อีกเบอร์หนึ่งก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง หก สอง สอง หก สอง ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง หก สอง สอง หก สอง นะคะ ผ้าม่านสวยนะ กลับบ้านสวยนะคะอย่าลืม อย่าลืมที่ร้านแพรวผ้าม่านน่านอำเภอเชียงกลางนะคะ แฟนเพจ Facebook ร้านแพรวผ้าม่านน่านนะคะ เราไปดูกันต่อนะคะไฟมับแมบมับแมบนะคะเพราะว่าเดี๋ยวยายจินจะพาไป เฉพาะตรงนี้นะคะ ยายจินทดลองกล้องเออขากล้องขาตั้งกล้องนะคะ มันก็เงียบๆนะคะ มันเป็นบ้านนอกนะคะยายจินอยู่ชนบทนะคะ ติดลาวเลยนะคะทางเหนือทิศเหนือเป็นลาวประเทศลาว นะคะ จากเส้นทางจากจังหวัดน่านไปสู่ประเทศลาวไปสู่เวียดนามไปสู่จีนนะคะ เขาทำถนนใหม่แล้วยายจินยังไม่ได้ไปนะคะว่าจะไปอยู่ไปลาว เขาไปเวียดนามกันนะคะเมืองซาปาเมืองอะไรที่เขาไปกัน หนาวๆนั่นน่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายจิน เดี๋ยวก่อนดูก่อน อุ้ยไฟไฟ อันนี้รั้วบ้านนะคะยายจินลงทุนนะคะ ตั้งใจที่จะนำเสนอมาฝากแฟนคลับนะคะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวยายจินจะ ล่ำลากันไปตรงจุดนี้นะคะ จุดนี้นะคะอ้าวไม่เห็น กับก็ลืมนะ ยายจินก็ขอฝากคลิปไว้ ให้ เอฟ ซี นะคะ ติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปให้ยายจินด้วยนะคะสำหรับคืนนี้นะคะ ยายจินก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ